ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม มันดังออกมาจากข้างในเนี่ย ทุกคนทุกคนเจอไหม ทุกคนทุกคนเจอไหม อืม นั่นนั่นนั่น พูดเหี้ยอะไรของมันวะทุกคน หรือมันจะเป็นคนที่เอาไอ้ ไอ้ผีปอบ ดำตัวนั้นมา ไหนวะ เฮ้ย ไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมเองจะกลับมาที่ผมเคยเจอ ไอ้อะไรนะเขาเรียกปอบดำหรือเปล่ากับเพื่อนสอนครั้งที่แล้วนะ วันนี้ผมจะกลับมาที่นี่ นะ และตอนนี้ผมเองก็มาเนี่ยจะถึงละก็เลยมาเปิดคลิปให้ดูกันก่อนนะทุกคน ผมไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยมันอยู่ที่นี่อีกหรือเปล่านะ ผมเองเนี่ยก็ ไปชวนเพื่อนสอนแล้วนะ เพื่อนสอนไม่ว่าง ผมก็เลยอาสามาคนเดียวเลยทุกคน นะ แต่ที่แน่ๆผมว่ามันต้องมีคนบงการอยู่ นะ ถึงมาปล่อยมันอยู่ที่นี่ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะกลับไปดูที่ ไอ้ท่อระบายน้ำนั้นก่อนนะ เพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ย ในท่อระบายนั้นมีทั้งตะขาบตาเน่าตายหนูตายอยู่ข้างในนั้นนะ มันก็ยังอยู่ได้ทุกคน ไป เดี๋ยววันนี้เราลงไปดูกันว่ามันจะอยู่อีกหรือเปล่า หรือ มันจะถูก ไอ้เจ้าของมันที่พามันมาอยู่ตรงนี้เอากลับไปแล้วนะทุกคน ไป เดี๋ยวก็ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ และฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยตอนนี้ผมเองเนี่ย เข้ามาถึงจุดจุดที่ มันอยู่ในละแวกเดียวกันแล้วนะ ไป ทุกคนครับ ก็ต้องบอกเลยว่าลมเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะ พอผมเข้ามาถึงจุดนี้แล้วอะดูดิ ลมพัดตลอดเวลาเลยนะ ผมบอกเลยว่าลมแรงสุดๆเลยนะ ทุกคนได้ยินเสียงลมไหม ช่วงที่ผมเดินเนี่ย ลมค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะ ลมเนี่ยเสียง ดังมากๆเลยนะทุกคน ดูดิเสียงกอไผ่ก็พัดทีเนี่ย เสียวมากๆเลยนะ ผมก็พยายามหาดูรอบๆผมอยู่นะตอนนี้ เผื่อมีอะไรที่ มันเนี่ย จ้องจะเล่นงานเราเราจะได้ตั้งตัวถูกนะ แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาตัวเปล่านะทุกคน ผมเอาประทัดลูกบอลมากับมีดพกมานะ เพื่อที่จะ เอาไว้ป้องกันตัวนะ เสียงลมนะค่อนข้างที่จะ ดังจัดๆเลยนะ ก็ต้องบอกเลยว่าทุกคน วันนี้เนี่ย บรรยากาศค่อนข้างที่จะ ดีนะทุกคนท้องฟ้าเนี่ยโปร่ง ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวผมรีบไปที่ให้ถึงบ้านหลังนั้นก่อนดีกว่านะเพื่อที่จะ ไปสำรวจดูว่า มันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าหรือ มันมีคนเอามันกลับไปอยู่ ที่อื่น นะ ไปทุกคน ทุกคนครับ ก็ ตอนนี้ ผมเองมาถึงแล้วนะ ซึ่งผมยังไม่ได้เข้าไปสำรวจข้างในแล้วนะว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ที่ผมมากับเพื่อนสอนรอบที่แล้วเนี่ย เหมือนมีอะไรมาจ้องมองพวกผมนะหลังจากที่พวกผมเข้าไปอยู่ในเนี่ย ในแท้งเนี่ยนะ เหมือนมีดวงตาอะไรจ้องมองพวกผมอยู่ ผมกับเพื่อนสอนเจอเนี่ยก็ตกใจ มากๆเลยนะ ก็ ต้องบอกเลยว่าวันที่แล้วเนี่ยที่มากันเนี่ย ก็ปิดฝา หลุมหรืออุโมงค์น้ำนั้นไปแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีใครมาเปิดไว้หรือเปล่าทุกคน นี่ทุกคนผมว่าละ เหมือนมีการมาเปิดไว้นะ ทุกคน เนี่ยไอ้พวกเนี้ยพวกผมเป็นคนปิดไว้นะช่วงที่แล้วอะ รอบที่แล้วพวกผมปิดไว้แบบที่ยังไม่แตกนะแต่กลับมาตอนนี้ทำไมมันแตกหักกระจายไปอย่างเงี้ย ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม มันดังออกมาจากข้างในเนี่ย ไม่รู้ว่าเสียงตัวอะไรนะ เหมือนถอนหายใจอะไรสักอย่างเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไม้ โยนลงไปดูนะ เสียงเมื่อสักครู่เนี่ยทุกคนได้ยินไหม ผมเนี่ยได้ยินเต็มสองหูเลยนะ เหมือนเสียงถอนหายใจเลยทุกคน ลองโยนไม้ดูดิเผื่อมันจะ มี อะไรตอบรับกลับมา ถ้ามันไม่อยู่ในนี้ผมจะรอดูสักพักหนึ่งก่อนถ้ามันไม่อยู่เนี่ย ผมจะไปดูรอบๆบ้าน ไม่ก็อุโมงค์ที่ผมเนี่ยเคยเข้าไปกับเพื่อนสอนนะและผมก็เจอ ดวงตาของใครสักคนที่กำลังจ้องมองผมอยู่ เคลียร์ตัวหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวผมเองเนี่ย จะขอรอดูก่อนนะทุกคน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่มีเนี่ยผมก็จะไปสำรวจรอบๆบ้านก่อน นะครับ แต่ผมน่าสงสัยไอ้เสียงที่ผมได้ยินเมื่อสักครู่เนี่ย มันเป็นเสียงอะไรแค่นั้นเอง เดี๋ยวไม่แน่ผมจะไปดูรอบๆบ้านเนี่ยเผื่อผมจะเจอเบาะแสอะไรที่มากกว่านี้นะ แต่ที่แน่ๆรู้ละว่ามีคนเนี่ยมาทำพิธีอะไรตรงนี้หรือเปล่ามาเปิดฝาไว้เนี่ยเพราะรอบที่แล้วผมกับเพื่อนสอนเนี่ยได้ทำการปิด ไปแล้วนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมเองเนี่ย จะขอไปสำรวจ รอบๆก่อนนะเผื่อเจออะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ ไป ทุกคน เจอไหมเนี่ย เพราะว่าที่ผมมากับเพื่อนสอนนะ พวกกระจงกระจกเนี่ยยังไม่แตกกระจายแบบนี้เลยนะ กระจกเนี่ยแตกกระจุยกระจายไปหมดเลย นะก็มีการมาเขียนยงเขียนยันรอบที่แล้วก็มีนะ แต่รอบนี้เหมือนจะเขียนเพิ่มเติมหรือเปล่า เหมือนมาทำพิธีอะไร กักขังวิญญาณไว้ตรงนี้หรือเปล่าทุกคน เจอไหม ผมบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวมากๆเลยนะทุกคน ผมจะลองเข้าไปตรงนี้ดูนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ นี่นะทุกคน รอบที่แล้วเนี่ย ผมเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในนี้กับเพื่อนสอนนะ ก็ต้องบอกเลยว่าผมไม่ลงไปนะวันนี้ เพราะผมเองเนี่ย ไม่ได้เอาไฟฉายมา เนี่ยทุกคนที่ผมบอกนะว่ามันแอบมองผมเนี่ยกับเพื่อนสอนอะ ผ่านช่องตรงนี้นะ เฮ้ย ทุกคนผมได้ยินเสียงอะไรเลยอะ ดังมาจากข้างนอกนะ เสียงอะไรวะ ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย จะขอซุ่มดูก่อนนะ เพราะว่าเสียงที่ผมได้ยินเนี่ยมันเริ่มดังมาเรื่อยๆแล้ว ไม่รู้ดังมาจากไหน เดี๋ยวผมขอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้เมื่อกี้มันดังมาจากข้างบนนี้นะบนหลังคาเนี่ย ข้างนอกนี้ก็ไม่มีทุกคน มา ทุกคนเดี๋ยวผมจะนั่งรอตรงนี้แหละ ผ่านทาง ตรงท่อรูระบายน้ำนี้นะ ผมจะรอตรงโต๊ะหินอ่อนนี้ มา ผมขอตั้งกล้อง รอสังเกตก่อนนะทุกคนไป มาทุกคนเดี๋ยวผมเองเนี่ย จะขอตั้งกล้องอยู่ตรงนั้นนะผมเนี่ยจะอยู่ห่างจากปากที่เป็นท่อระบายน้ำนะเพื่อความ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ผมมีอาวุธผมไม่กลัวแล้วนะ เสียงมันก็ดังมาเรื่อยๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะ รอดูหรือเสียงมันจะอยู่ละแวกนี้แหละ เฮ้ยเป็นใครวะ มึงอยู่ไหนวะมึงออกมาดิ มึงขอหาอะไรของมึงวะมึงเป็นใครมึงออกมา เฮ้ย จู่ๆมันก็มีอะไรตกออกมาจากบนหลังคานะ แล้วนะตอนนี้ ไม่รู้ว่า เฮ้ย ทุกคนทุกคนเจอไหม ทุกคน ทุกคนเจอไหม นั่นนั่นนั่น เฮ้ยมึงจะเข้ามาเว้ย เป็นตัวเหี้ยอะไรวะ ทุกคน ตัวอะไรไม่รู้นะ ดำเมี่ยงเลย เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องหลังให้ดูนะทุกคนถ้าผมเปิดกล้องหน้าเนี่ยคงจะไม่ถนัดนะ ไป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  เฮ้ย มึงเป็นใครวะมาอยู่ที่นี่ได้ไง พูดเหี้ยอะไรของมึงวะ มึงพูดเหี้ยอะไรของมึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อะไรของมึงวะ
Ba,
พูดเหี้ยอะไรของมันวะทุกคน หรือมันจะเป็นคนที่เอาไอ้ ไอ้ผีปอบ ดำตัวนั้นมา ทำท่าหามันวะทุกคน เฮ้ย ทุกคนผมว่าผมต้องใช้อาวุธจำเป็นแล้วนะ ดูดิว่ามันจะกลัวหรือเปล่า
Dari suti kapi.
อืม
Barene
มันพูดอะไรของมันก็ไม่รู้นะ
Burena tapi. Tara tara tara.
นี่นะทุกคนอาวุธจำเป็นของผมลูกบอลกับ ไฟแช็กนะเดี๋ยวผมจะจุดนะดูดิมันไปไหนของมันแล้ววะอุ้ย ผมจะลองจุดนะ ดูดิว่ามันจะกลัวผมหรือเปล่าทุกคน
B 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 Bare ba.
พูดห่าอะไรของมึงวะ รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่อง ทุกคน ผมจุดปุ๊บผมก็ต้องวิ่งหนีนะเพราะว่าผมกลัวสะเก็ดเนี่ยมัน กระเด็นใส่ผมนะ ทำหาอะไรของมันก็ไม่รู้นะทุกคน ดูดิมันลำอะไรของมันไม่รู้นะทุกคน เนี่ย ผมไม่เข้าไปสู้กับมันแน่ทุกคนเพราะว่าผมเองก็ ดูดูดูมันทุกคน เฮ้ยมึงเป็นตัวห่าอะไรวะมาอยู่ที่นี่ได้ไง ดูดูมัน มันฟังพวกผมไม่ออกผมก็ฟังมันไม่ออกนะทุกคนมันพูดภาษาอะไรผมก็ไม่ทราบ
Unangkare. Ah. Da. Wow. Selma. Dite.
ทุกคน
Malikatol. Isini milik. Remi tore na te te na mare pau.
หรือมันจะเป็นไอ้ คนที่เอาปอบนั้นมาลงไว้ที่นี่หรือเปล่าทุกคนแล้ว มัน บ้าไปตอนนี้
Bare ni ni bare ni nimba. Isini nila.
ท่องอะไรของมันก็ไม่รู้นะทุกคน
Tudi. Bare. Wah. Bare.
เฮ้ยมึงพูดอะไรของมึงวะ
Ah, de, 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 de. Ah, de, ha, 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 ha.
ทุกคนผมไม่ไปนะ เพราะผมเองก็
Ke,
ไม่กล้าที่จะเอาชีวิตของผมไปเสี่ยงกับ
tema. Terere rotama.
เรื่องพวกนี้นะ
Maruri pu. Isadu.
เอ๊ะ กันมาเลย
อะไรก็กระเด็นมาก็ไม่รู้นะทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ย เมื่อกี้อะไรตกลงมาไม่รู้นะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาตอนไหนวะ เฮ้ย ไปก่อน อ่ะอ่ะ มันเป็นเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เป็นเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไร ฮะ อ่ะ อ่ะ ว้า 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 ไอ้ห่าเอ้ย ว้า เฮ้ย ทุกคน มันวิ่งหนีไปแล้ว เดี๋ยวผมเล่นงานจนวิ่งหนีไปแล้วเมื่อกี้สักครู่นะ เฮ้ยคิดว่าจะแน่ บ้าหรือเปล่าวะทุกคน ไปไปไปทุกคน ผมอยู่ไม่ได้แล้ว ผมต้องนำเรื่องเนี้ยไปบอกพวกพี่แฟด ยังด่วนเลยนะว่า ไอ้ที่ผมมาเจอรอบที่แล้วเนี่ยมันไม่อยู่แต่กลับมาเจอใครก็ไม่รู้นะ ใส่เสื้อแปลกๆดำๆ แล้วท่องคาถาอะไรของมันก็ไม่รู้นะ แบบเป็น ภาษาเขมรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะทุกคน ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ ไปไปไปทุกคน เดี๋ยวผมลองเดินไปดูก่อนนะ ตามมันไปเพื่อมันไปหาที่หลบกบดานเพราะว่าผมเนี่ยเอาไม้กับมีดที่ผมพกมาเนี่ยจ้วงมันไปหลายทีอยู่นะ ไปไปไปเดี๋ยวผมขอเดินตามหามันก่อน